สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟี่จะมาแต่งหน้าตาม ad โฆษณาค่ะ เห็น ad โฆษณาหลาย ๆ ตัวเนี่ยโอ้โหทำออกมาแต่งหน้าสวยมากเลย อยากรู้เหลือเกินว่าถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์เขา หรือว่าพยายามใช้สีเหมือนเขาเนี่ยเราจะแต่งออกมาได้หรือเปล่านะคะ พร้อมกับแชร์เทคนิคต่างๆ จุก ๆ ไปเลยค่ะ โดยการเปิด episode คลิปนี้คลิปแรกฟี่จะแต่งตาม ad โฆษณาของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ เป็น Liquid Lipstick รุ่น Est Harder โดยสีที่ฟี่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นสีเบอร์ สิบสาม Hold Me Close ฟี่ก็ทำการเปรียบเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด ของฟี่นะคะ ขนาดแท่งกระทัดรัดพกพาง่าย โดยลิปตัวใหม่จากแบรนด์ โฟร์ ยู ทู นะคะ เขาก็เคลมไว้เลยค่ะว่าเป็นลิปสติกที่ไม่เลอะหน้ากาก เบาสบายปาก พร้อมกันนี้นะคะ ยังเคลมว่าคนปากแห้งเนี่ยใช้ได้ไม่เป็นขุยไม่ลอก โดยโทนลิปสีนี้นะคะ จะเป็นออกแนว Dark Autumn เป็นการผสมผสานสีระหว่าง True Autumn และ Dark Winter ดูผ่านๆอาจจะมองลุคนี้เป็น Winter นะคะ จากภาพ ad โฆษณา ด้วยความที่โทนสีของเขาใกล้เคียงกันความ contrast สูงเหมือนกันค่ะ ตาคมชัด สีปากเด็ด แต่จริงๆแล้ว พี ซี นี้เหมาะกับ undertone เหลืองค่ะ สังเกตจากองค์ประกอบโดยรวมนะคะ จะมีความอุ่นและการใช้เครื่องประดับที่มีความเป็นทอง สีผมเป็นสีประกายน้ำตาลทองนะคะ ซึ่งเมื่อทั้งหมดรวมตัวกันแล้วนะคะ มันให้ความรู้สึกอบอุ่น แต่ยังมีความลึกลับ มีกลิ่นอายของ winter นิดนึงค่ะ นี่เป็นเสน่ห์ของลุคนี้มากๆเลยนะคะ ซึ่งพอฟี่ได้ดูภาพ ad จริงๆเขามี ad ด้วยกันหลายตัวนะคะ เดี๋ยวฟี่จะขึ้นรูปให้ดูนะ ฟี่ก็มาสะดุดตากับโทนสีนี้ค่ะ เพราะว่าฟี่เองก็ยังไม่เคยแต่งลุคแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูเอาละค่ะ ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าลุคนี้ฟี่แต่งหน้ายังไงยากไหมใช้อุปกรณ์เยอะหรือเปล่า ไปค่ะ ไปดูกัน หลังจากที่เตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ โดยฟี่สังเกตภาพจากใน ad นะคะ ว่าตรงช่วงบริเวณกลางหน้าของนางแบบเนี่ยจะมีความสว่างกระจ่างใส ซึ่งตรงข้ามกับฟี่เลยใช่ไหมคะ ตรงบริเวณนี้ของฟี่จะมีความคล้ำ ดังนั้นเดี๋ยวฟี่จะลง tone up ตรงช่วงบริเวณกลางหน้าสักนิดนึงค่ะ tone up ที่ฟี่จะใช้นะคะเป็นของ VDL Lumilayer Cream ค่ะเนื้อก็จะมีความเป็นสีขาวข้นๆนะคะ ครีมตัวนี้มันจะซึมเข้าไปแล้วก็ปรับให้สีผิวของเราดูสว่างขึ้นมา หนึ่งถึงสอง step ค่ะ ฟี่ก็จะแต้มลงไปตรงช่วงบริเวณกลางหน้านะคะ โดยฟี่จะเริ่มลงข้างนี้ให้ดูก่อนนะ เนี่ยค่ะ ก็ทาปัดๆไป เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่าง ตัวนี้ฟี่เคยทำรีวิวไว้ด้วยนะคะ ว่าเป็นของที่ฟี่แบบซื้อซ้ำมาไม่รู้กี่ซองแล้วนะ เห็นไหมคะว่านี่ลงไปแค่นิดเดียวเองอะว่าผิวดูผ่องดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ สองข้างก็จะมีความแบบเหลืองๆคล้ำๆนิดนึง ไม่จำเป็นต้องลงทั้งหน้านะคะ ไม่อย่างนั้นหน้าเราก็จะแบบขาวผ่องเป็นลูกชิ้นเลย ใครที่มีปัญหาว่าลงรองพื้นแล้วสีผิวไม่สม่ำเสมอค่ะ คือบางคนก็จะโดนแดดตรงช่วงนี้เยอะใช่ไหมแบบพนักงานออฟฟิศต้องออกไปทานข้าวกลางวันพี่แนะนำว่าให้ลง base ตรงที่สีผิวเราคล้ำไม่สม่ำเสมอ เวลาลงรองพื้นสีผิวก็จะได้ดูเรียบเนียนเท่ากัน ค่อยๆลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะ อย่าโบะไปทีละเยอะๆ ไม่งั้นมันก็จะเอาอยู่ได้ยากมันก็จะดูขาวโพลน จมูกของฟี่ตอนนี้นี่สิวนี่สู้กันมาหลายวันแล้วนะคะก็ด้วยความที่เล็บยาวค่ะ เป็นแผล ไหนๆวันนี้ก็จะทดลองลิปสติกของ โฟร์ ยู ทู ใช่ไหมคะ ฟี่ก็มี cushion ของ โฟร์ ยู ทู รุ่น Sahara ตัวนี้ฟี่เคยทำรีวิวเต็มไว้แล้ว บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ฟี่หยิบใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ ออกไปข้างนอกไปคาเฟ่อะไรแบบนี้ก็ใช้ง่ายค่ะ แต่ข้อเสียหนึ่งที่ฟี่ได้ค้นพบนะคะ ซึ่งก็เป็นอย่างที่ฟี่คาดไว้นั่นก็คือเนื้อเขาเริ่มแห้งแล้วค่ะ ฟี่ลองแตะมาเนี่ยมันแทบจะไม่มีเนื้อ cushion ติดออกมาเลยค่ะ แต่ฟี่ลองเปิดให้ดูนะ เห็นไหมเนื้อ cushion มันแห้งอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ อาจจะต้องมีการพลิกด้านนะฟี่พลิกด้านเลย เห็นไหมว่าเนื้อมันจะเยอะมาก warm มาที่หลังมือค่ะ เหมือนเป็นการกะปริมาณด้วย แล้วก็พักเป็นตัว V ค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดจะไม่เน้นตบตบตบไปทั่วหน้า เพราะอย่างที่ฟี่เคยอธิบายหลายรอบมากนะคะ ว่าหน้าของเราเนี่ยเวลาลงรองพื้นแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่หนาตรงช่วงบริเวณแก้มกรามตรงนี้ และส่วนที่บางคือด้านในค่ะ ที่เป็นกระดูกเป็นร่องรอยตรงนี้นะคะ ถ้าเราลงอะไรเยอะๆ ตรงส่วนที่บางของหน้าค่ะ ระหว่างวันก็แคร็กตกร่องเพิ่มอายุให้เราไปอีก ดังนั้นพยายามเน้นลงตรงส่วนที่หนาก่อน เราค่อยกระจายเข้าสู่ส่วนที่บางค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมแถบแบบนี้ แล้วก็ตกค่ะ ใช้เป็นวิธีการตบโดยใช้แรงจากข้อมือนะคะ ไม่ใช้เป็นการกดนะ เพราะไม่งั้นแรงมันจะไม่สม่ำเสมอ ทำให้รองพื้นบางจุดติดเยอะ บางจุดติดน้อยนะคะนะฟี่ก็จะเน้นลงตรงช่วงที่หนาตรงแก้มก่อน แล้วกระจายขึ้นไปตรงส่วนที่บาง พอจะเริ่มเข้าสู่สันจมูกใต้ตาฟี่จะใช้นิ้วกลางค่ะ กดลงมาแล้วก็รูดค่ะ ตรงช่วงบริเวณส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ ใช้วิธีการปะได้เลย ตัวนี้เขาจะให้ finish เป็นเหมือนกำมะหยี่นะคะ ลงไปตั้งแต่รอบแรกเนี่ยจะดูมีความ matte แหละ แต่ว่าจริงๆเราก็เล่นแสงอยู่เปรียบเทียบให้ดูสองข้างนะคะ ทีนี้พี่จะลงซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็แตะออกมานิดเดียว warm ที่หลังมือแล้วก็เอามาพักตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตบค่ะ ในการลงรอบสองเนี่ยพี่จะไม่ลงเข้าไปตรงจุดที่บางแล้วนะคะ จะเน้นลงแค่ตรงจุดที่หนาพอ จุดที่บางเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใช้เป็นพวกคอนซีลเลอร์อะไรแทนดีกว่า เพราะรองพื้นต่อให้ปกปิดตรงช่วงใต้ตาไปมันก็เอาไม่อยู่หรอกค่ะ ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ดีกว่า ใต้ตาของเราจะได้ไม่ต้องรับน้ำหนักจากผลิตภัณฑ์อะไรเยอะแยะ การปกปิดก็ดีขึ้นเลยนะคะ หลังจากใช้ cushion แล้วค่ะ พี่จะเอามือ ที่มีความร้อนของเราเนี่ยค่ะ ให้มันแบบ ละลายติดผิว การปกปิดก็คืออยู่ในระดับกลางๆนะคะ ซึ่งฟี่โอเคนะ เดี๋ยวฟี่ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดอีกทีนึง ทีนี้เรามาลงกันอีกข้างค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับการลง cushion ทีนี้เดี๋ยวเรามาลง corrector concealer กันค่ะ corrector ที่ฟี่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของ Innisfree my concealer ฟี่จะพัก corrector ไว้ตรงบริเวณที่มีปัญหาแค่ตรงนี้นะคะ พยายามอย่าทาชิดไปตรงช่วงขอบตาล่าง ไม่งั้นมันจะหนาเกินแล้วก็ทำให้ crack ตกร่องระหว่างวัน แล้วก็ใช้นิ้วนางค่ะ กดทับเบาๆเน้นตรงช่วงบริเวณที่เรามีปัญหาแล้วค่อยกระจายออกไปรอบนอกค่ะ ตรงช่วงเปลือกตาฟี่ก็จะมีความคล้ำนะคะ ฟี่ก็จะปาดลงไปด้วย ถ้ารู้สึกว่ายังต้องการการปกปิดเพิ่มก็เน้นลงตรงที่เรารู้สึกว่ายังมีปัญหานะคะ ฟี่ก็จะเน้นลงแค่ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ tap เบาๆ โอเคไหมดูตื่นขึ้นนะคะ ต่อไปคอนซีลเลอร์ที่ฟี่จะใช้นะคะ เป็นของ Jung Saem Mool ค่ะ ใครที่มีปัญหาลงคอนซีลเลอร์แล้วตกร่องนะคะ พยายามเน้นบำรุงเลยนะ แล้วก็อย่าลงผลิตภัณฑ์ไปทีละเยอะๆ ถ้ามีร่องเยอะแล้วการใช้นิ้วมืออาจจะไม่ตอบโจทย์ต้องเน้นใช้อุปกรณ์ ทีนี้เรามาปกปิดรอยสิวกัน โดยคอนซีลเลอร์ที่จะใช้ปกปิดรอยสิวนะคะ ฟี่จะใช้ของ The Saem ค่ะ พักไว้ที่หลังมือแล้วก็ warm นะคะ นี่ฟี่จะปกปิดตรงช่วงบริเวณนี้เนาะ ทีนี้ทิ้งไว้ค่ะ ห้า วิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วใช้นิ้วสะอาดค่ะ blend ขอบ หลังจากนั้นพี่จะเอาพัฟ cushion ค่ะ มา tap เบาๆเป็นการ blend ฟี่ไม่ได้ใช้นิ้วทั้งหมดเพราะว่านิ้วมีความร้อนใช่ไหมคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคอนซีลเลอร์มันก็จะละลายติดนิ้วออกมา ฟี่โอเคกับ coverage แล้วนะคะ ทีนี้ฟี่จะเอาคอนซีลเลอร์มาทาตรงจมูกค่ะ ทาลงไปตรงช่วงบริเวณจมูกค่ะ บอกเลยว่าเนื้อของ cushion เนี่ยมันไม่เหนียวพอที่จะยึดเกาะจมูกของเราให้อยู่ได้ตลอดทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้คอนซีลเลอร์ที่มีความเหนียวแต่ต้องใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ มันจะช่วยโฮทุกอย่างให้ยึดเกาะได้ดีกว่าการใช้ cushion เดี่ยวๆ แล้วฟี่ก็ใช้พัฟ cushion ค่ะ กดเร็วๆย้ำๆเลยนะคะ มันจะได้เนียน ตรงรอยแผลที่มันเป็นสะเก็ดอะฟี่ไม่ได้เน้นการปกปิดนะคะ เวลาเป็นแผลอย่าไปลงอะไรเยอะค่ะ เพราะพอระหว่างวันเนี่ยมันจะเยินยิ่งกว่าเดิม เรียบร้อยแล้วค่ะกับงานผิวในวันนี้ เห็นไหมมีความ glow แต่ก็ไม่ได้เป็น glow ที่แบบฉ่ำเยิ้มนะคะ มีความเป็นกำมะหยี่เล่นแสงอะต่อไปเรามาแต่งตากันดีกว่านะคะ ฟี่ก็ไปแต่งตามาแล้วข้างหนึ่งค่ะโดยอายแชโดว์ที่ฟี่จะใช้นะคะ มีด้วยกันดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะจะเป็น Meilinda Pocket Blush and Shadow Palette ค่ะ สีเบอร์ ศูนย์สอง Maple Leaf ส่วนอีกตัวนึงนะคะเป็นของ โฟร์ ยู ทู Candy Palette ค่ะ และตัวเพิ่มสีสันอีกหนึ่งอันค่ะ ก็คือของ Brow It ค่ะ พี่จะใช้สีที่เป็นโทนส้มตรงนี้นะคะ โทนสีน่ารักมาก ใช้ง่ายสีสวยติดทน มาค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าฟี่แต่งลุคนี้ยังไง สีแรกที่ฟี่จะใช้นะคะ มาจาก palette ของ Meilinda ค่ะ สีส้มตุ่นๆนุดๆตรงนี้เคาะนิดนึงนะคะ เขาจะมีความเป็นฝุ่น ทีนี้ก็ทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ จากที่ฟี่เห็นจากในรูป ad นะคะ จะเห็นสีชัดจริงๆเลย จะเป็นสีที่เข้มกว่านี้ ทาแค่ครึ่งกระบอกตา เพื่อจะให้ได้ shape ตารูปอัลมอนด์นะคะทำให้ตาดูเรียวยาวขึ้น และด้วยความที่สาวไทยของเราส่วนใหญ่จะเป็นสาวตาบวมเนาะ พี่ก็แนะนำว่าให้ใช้สีที่เข้มกว่าสีผิวเราสักนิดนึงนะคะ ทาลงไปเหมือนเป็นการแปรงเงาทำให้ตาของเราดูยุบลงค่ะ หาแปรงมา blend นิดนึงค่ะให้ฟุ้ง ทีนี้ต่อไปค่ะ ฟี่จะใช้สีนี้จาก palette ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ แตะมานิดเดียวพอเพราะว่าสีเขาชัดมาก วิธีการอย่าเพิ่งลงทันที ไม่งั้นสีตานี้เหมือนโดนต่อยมาเลย ให้เอามาพักไว้ที่หลังมือสักนิดนึงค่ะ เหมือนเป็นการ warm สีแล้วก็เขี่ยวสีออก ประสิทธิภาพของเม็ดสี โฟร์ ยู ทู เนี่ยรุนแรงมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ไม่เป็นก็คือพังได้เลย ต่อไปค่ะ พี่จะทาแค่ครึ่งกระบอกตานะคะ พยายามให้ชิดโคนขนตาค่ะ แล้วก็ลากออกมา เชื่อมตรงสามเหลี่ยมมุมตานิดนึง ทีนี้นะคะ ฟี่จะใช้สีนี้คู่กับแปรงแบนๆนะคะ อย่าลืมพักสีไว้ที่หลังมือนะ สีชัดแต่ก็มีความเป็นฝุ่นไม่งั้นมันก็จะร่วงติดทั่วหน้าของเรา ทาตรงช่วงบริเวณขอบตาค่ะ ตรงช่วงหางตาตรงนี้ เหมือนเรากำลังวาดอายไลเนอร์ค่ะ แล้วก็ลากออกมาให้ยาว ชิดโคนนะคะ ใครชั้นตาเล็กนะ ก็ไม่ต้องเข้ามาถึงสุดหัวตาก็ได้ค่ะ แต่ฟี่เป็นคนที่ชั้นตาหนานะ วาดไล่ระดับไป ทีนี้ฟี่จะใช้อายไลเนอร์แบบดินสอนะคะ ของเปียค่ะ ทาเข้าไปข้างในโคนขนตาค่ะ เพื่อทำให้ขนตาของเราดูหนา ตาดูคมชัด และฟี่ก็จะเอาแปรงแบนๆแบบนี้ค่ะ ให้สีติดที่แปรง วาดลากออกมา ให้ตาดูยาว พี่ก็จะ cotton bud มาตกแต่งค่ะ shape ตามที่เราต้องการ แล้วพี่ก็จะเอาที่เหลือๆติดแปรงค่ะ ทาตรงช่วงขอบตาล่าง โดยเริ่มจากช่วงกลางตาดำตรงนี้ค่ะ ไล่เข้ามาแต่ไม่ต้องวาดให้ติดกันถึงช่วงขอบตาบนนะคะ วาดเหมือนเป็นปลายเปิดขนานกัน วิธีนี้จะทำให้ตาของเราดูโตขึ้นค่ะ เพราะมันเหมือนกับว่าเราเพิ่มสเปซของตาขาว หลังจากนั้นค่ะ พี่จะใช้สีนี้กับสีนี้ผสมกัน ฟุ้งตรงช่วงหางอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้พี่จะใช้ Eyeshadow Stick ของ Brow It นะคะ ทาตรงช่วงขอบตาล่างเริ่มจากหัวตาเลยค่ะ แล้วฟี่ก็จะใช้สีส้มตุ่นๆตรงนี้นะคะ ทาตรงช่องว่างตรงนี้ แต่งตาด้วย Eyeshadow คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นฟี่จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ พยายามอย่าดัดขนตาให้งอนมากนะคะ พยายามดัดให้เหมือนขนตาหักอะค่ะ เพื่อที่เวลาเราปัดมาสคาร่าจะได้เห็นเส้นขนตาชัดๆนะคะ สังเกตว่าฟี่จะดัดอยู่กับที่ไม่ได้ยกข้อมือขึ้นนะคะ อ่าแม้ขนตาก็จะแบบตั้งเรียงสวย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ขนตายาวมากๆนะคะ ก็อาจจะต้องดัดให้งอนนะ เพราะว่ามีเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างฟี่เนี่ยขนตาสั้นถ้าดัดให้งอนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นค่ะเวลาถ่ายรูป มาสคาร่าที่ฟี่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของ Canmake ค่ะ เบื่อกันไหมคะ ใช้เกือบทุกคลิปเลย ฟี่ก็จะปัดโดยเริ่มเข้าจากโคนนะคะ ตัวนี้ปัดสวย เรียงเส้น จับช่อได้ง่าย เพิ่มความยาวด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะเอาแหนบมาจับช่อ หลังจากที่จับช่อเสร็จแล้วนะคะ ฟี่จะเอาไม้จิ้มฟันกับไฟแช็กค่ะ เผามา แล้วก็เอามาดัดขนตาค่ะ ให้มันงอน พอได้ขนตาบนประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็มาปัดขนตาล่างกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่จะใช้สีส้มตุ่นๆตรงนี้กับกลิตเตอร์ค่ะ ทาตรงช่วงบริเวณหัวตา แล้วก็จะใช้ Eyeshadow Stick ค่ะ ทาตรงช่วง ใช้นิ้วเกลี่ยนิดนึง แล้วก็ใช้ glitter เมื่อสักครู่นะคะ ที่ติดแปรงอยู่ทาไปค่ะ หลังจากนั้นพี่จะใช้อายไลเนอร์ของ Areeya Supercat วาดให้อายไลเนอร์ช่วงหางเข้มมาอีกนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ฟี่จะใช้สีน้ำตาลอ่อนๆตรงนี้นะคะ light ตรงช่วง dolly eye ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับการแต่งตาในวันนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาเขียนคิ้วกันดีกว่า โดยฟี่จะใช้สีจากใน palette Meilinda ตรงนี้เลยค่ะ และฟี่จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Cosluxe ค่ะ ระบายเบาๆนะคะ ให้มันฟุ้งๆ หลังจากที่เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ฟี่ก็จะใช้มาสคาร่าใสค่ะ โดยฟี่จะใช้ของ Benefit twenty-four Hour Brow Setter ค่ะ หลังจากที่แต่งตาแต่งคิ้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเซตแป้งค่ะ ฟี่ก็จะใช้กระดาษทิชชู่มาซับหน้าก่อน ซับเอาคราบรองพื้นแล้วก็ความมันที่เกิดขึ้นนะคะ แป้งจะได้ติดผิวได้ดี แป้งที่ฟี่จะใช้นะคะก็เป็นของ Eglips Blur Powder Pact ฟี่จะใช้คู่กับแปรงลงรองพื้นนะคะ ด้วยความที่ลุคใน ad นะคะ ตากับปากค่อนข้างชัดเลย แก้มเนี่ยเขาก็จะ drop ลงมาแทบจะไม่มีสีเลย ก็จะมีสีส้มๆนูดๆนิดนึงนะคะ พี่ก็จะใช้สีปัดแก้มของ Meilinda ตัวนี้เลยค่ะ ปัดมาจนถึงช่วงโหนกตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็จะนัวทั่วหน้า และด้วยความที่เป็นภาพ ad นะคะ สี contour ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ ฟี่ก็จะใช้เป็นของ Peripera นะคะ สีเบอร์ ศูนย์สอง Cacao Brown ใช้คู่กับแปรงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บตรงช่วงนี้ก่อนเลยค่ะ คางกับเหนียง คือหน้าน้องนางแบบก็คือเล็กมาก ส่วนฟี่ก็คือแบบใหญ่มากก็เลยต้องขอเก็บเยอะๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ไล่เข้ามาให้เกิดเป็นความลึกของหน้า การใช้แปรงใหญ่ก็จะทำงานได้ง่ายนะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าการใช้แปรงเล็กๆ แปรงเล็กๆก็จะดูสับ อยากให้หน้าเล็กเท่าไหร่ก็ขยับเข้ามาเลยค่ะ แต่อย่าเข้ามาจนถึงช่วงสามเหลี่ยมตรงนี้นะ ไม่งั้นหน้าก็จะดูแบบเบี้ยวๆนะ ทีนี้จมูกนะคะ พี่จะใช้คู่กับแปรงเล็กๆแบบนี้ค่ะ แตะสีเข้มๆตรงนี้ เริ่มไล่มาจากตรงช่วงหัวมุมตาและหัวคิ้ว ซึ่งเป็นจุดที่เกิดเงานะคะ ก็ไล่มา เก็บช่วงปีกจมูกที่มีความบานนิดนึงนะคะ แสงและเงานี่ช่วยชีวิตเราจริงๆค่ะ ตรงนี้มันกลับมาเห็นชัดอีกนิดนึงนะคะ พี่จะใช้คอนซีลเลอร์ของ The Saem นะ คู่กับแปรงเล็กๆแบนๆแบบนี้ค่ะ แต้มลงไป รอให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึง แล้วก็ใช้แปรงเนี่ยแหละค่ะ พลิกด้านที่ไม่ได้เลอะ ใช้วิธีการกดกระจายค่ะ วิธีนี้จะช่วยทำให้ coverage ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เอาแปรงรองพื้นอันเดิมที่มีแป้งอยู่อะค่ะ กดทับลงไปเบาๆ เหมือนเป็นการเซ็ต พี่ก็จะเก็บงานอีกรอบหนึ่งด้วย contour เห็นไหมคะ จมูกนวลเนียนเลย จากในรูปเขาจะมีไฮไลท์นิดนึงนะคะ พี่ก็เลยจะใช้ไฮไลท์ของ Hourglass สีตรงกลางจากใน palette ตรงนี้นะคะ shimmer มันละเอียดดูเป็นธรรมชาติ มันดูเหมือนแบบ เน้นแสง ฟี่ไม่ค่อยชอบใช้ไฮไลท์แบบหนังปลาทูเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวเราชอบให้มันดูเป็นธรรมชาติ นะ นะดูแบบ glow เล่นแสงสุด ต่อไปก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วค่ะ นั่นก็คือการทาลิปสติกเนาะ ก่อนหน้านี้ฟี่ได้ทาลิปมันเอาไว้ ฟี่จะเอากระดาษทิชชู่มาซับความมันออกสักนิดนึงนะคะ ตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าเป็นเนื้อ matte ที่เบาสบาย ใครที่ปากแห้งเป็นขุยก็ใช้ได้ มาเรามาลองดูกันค่ะ โฟร์ ยู ทู E S T Harder สีเบอร์ สิบสาม Hold Me Close ลักษณะของหัวแปรงนะคะ พี่จะสวอชสีที่หลังมือนะคะ ออกแดงก่ำๆ ถ้าอยากให้ฟุ้งเหมือนใน ad นะ คงต้องใช้แปรงเข้ามา blend นะคะพี่จะใช้แปรงหัวมนๆแบบนี้ เกลี่ย pigment สีชัดนะคะ แล้วก็ blend ง่าย ตัว โฟร์ ยู ทู เขาก็มีแปรง blend ขายนะคะ แต่เนี้ยฟุ้งดูละมุนนุ่มมากเลยค่ะ กลบริมฝีปากได้มิดเลยนะ หลังจากทาปากเสร็จแล้วนะคะ ฟี่จะเพิ่มความอวบอิ่มให้กับริมฝีปากสักนิดนึงค่ะ ฟี่จะใช้จากใน palette ของ Meilinda ตรงนี้นะคะทาลงช่วงขอบปากค่ะ นี่ก็เป็น finish look การแต่งหน้าตาม ad โฟร์ ยู ทู ความรู้สึกส่วนตัวตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่าตรงตามคำเคลมไหมในเรื่องของความสบายปาก บอกเลยค่ะว่าส่วนตัวคือไม่นะคะ รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรเกาะติดปากอยู่ ยิ้มทีแล้วรู้สึกเหมือนจะแตกนิดนึงอะทั้งๆที่จริงๆฟี่ก็ไม่ได้ลง layer เยอะนะคะ ก็ลงไปก่อนรอบนึง แล้วก็เน้นทาข้างในแล้วก็ blend ออกมาอีกรอบนึง ไม่ได้ทา สามสี่ layer เลยนะคะ และด้วยส่วนตัวฟี่เป็นคนปากแห้งด้วยละค่ะ พอเจออะไรที่มัน texture แห้งๆ ก็จะรู้สึกไม่สบายปาก เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบอะไรก็ตามที่มันรู้สึกหนักปากอะตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ถ้าถามว่าเรื่อง pigment สีของเขาเนี่ยชัดกลบริมฝีปากได้แน่นอนค่ะ ก็ blend ง่าย blend ฟุ้งสวยเลยนะคะ ส่วนการติดทนนะ เดี๋ยวฟี่จะมาทดสอบประสิทธิภาพด้วยการกินครัวซองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลิปสติกตอนนี้ที่ดูสวยๆ หลังจากกินครัวซองไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะเป็นการทดสอบความติดทนที่ฟี่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ ให้รู้กันไปเลยค่ะว่าจะมีลิปสติกหลุดออกมาไหม ฟี่ทำเพื่อทุกคนจริงๆนะคะ เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะ
ใครดูคลิปนี้ตอนกลางคืนต้องขอโทษด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ฟี่ก็ทานขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวฟี่ขอทำความสะอาดปากนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือลิปสติกที่ติดอยู่บนปากฟี่นะคะ ถามว่าโดยรวมก็ยังติดอยู่นะ แต่มันก็มีความเหมือนแบบหลุดหลุดออกไปนะคะ ด้วยความที่ครัวซองมันมี texture เนาะมันตอนที่กัดมันคงจะเหมือนแบบดึงเอาเนื้อลิปสติกออกไปนะคะ มันมีความหลุดเป็นแผ่นๆมากกว่า พี่จะมาลอง touch up ดูว่ามันจะไม่เป็นขุยอย่างที่เขาเคลมจริงๆหรือเปล่า พี่จะเอากระดาษทิชชู่ซับสักนิดนึงแล้วกันค่ะ ทาทับไปเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราออกไปข้างนอกเนาะ พี่ก็เก็บรายละเอียดด้วย cotton bud แล้วนะคะ เรามาซูมดูปากกันใกล้ๆดีกว่าค่ะ หลังจากที่ทาทับลงไปก็ไม่ได้ขึ้นมาเป็นเหมือนแบบอะไรแห้งกรังนะ ดูมีความเป็นก้อนตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตกร่องนิดหน่อยไม่ได้ดูเยินดู crack แล้วก็ฟี่ไม่ได้ลงลิปมันอะไรต่อก็ยังรู้สึกว่าโอเคมันมีความแห้งแต่ในความแห้งนั้นนะคะ พอลงทับลงไปมันยังแอบมีความชุ่มชื้นอยู่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆค่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่าเราเพิ่ม layer ที่สามลงไปแค่เหมือนเราไป fix รอบแรกที่เรากินไปแล้วแล้วมันหลุดอะค่ะ ถือว่าตรงนี้ทำได้ดีนะคะ อันนี้ก็ยังดูสวยอยู่ถ้าเราทาทับระหว่างวัน โดยที่เราไม่ได้เช็ดของเก่าออก จริงๆแล้วถ้าอยากเอาให้เนียบอะค่ะ เราอาจจะพกพวก Eye and Lip Remover ที่เป็นแผ่นอะไรพวกนี้ค่ะ เช็ดทำความสะอาดสักรอบหนึ่ง ทาลิปมันต่อแล้วก็ทาตัว Liquid Lip อะค่ะ แล้วก็น่าจะได้งานที่สวยกริบกว่าการทาทับซ้ำลงไป แต่อันนี้ก็เหมือนกับในชีวิตจริงเลยค่ะ ไปท่องไปเที่ยวไม่มีเวลามาเช็ดอะไร อยากให้ทุกคนลองไปเช็คสีดูก่อนนะคะ ว่าชอบไหม ไปลอง texture ดูได้นะคะ มีตามร้าน Eveandboy Beautrium Watson นะคะ หรือจะสั่ง Shopee Lazada ได้เลยค่ะ ช่องทางการหาซื้อง่ายมากๆ แล้วราคาก็น่ารักด้วย บอกเลยค่ะว่าแบรนด์ โฟร์ ยู ทู เป็นแบรนด์ที่พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน base งานลิป งานแก้มนะคะ pigment ดี สีชัดติดทน และก็ราคาน่ารักสุดๆเลยค่ะ เป็นอีกแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่น่าสนับสนุนอย่างมากเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบกันนะคะ สนุกดีนะคะ แต่งหน้าตาม ad โฆษณาต่างๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย